สุดท้ายเราไม่รู้นะครับว่าไคล์วอล์คเกอร์เขาจะต่อสัญญาใหม่กับแมนซิตี้หรือเปล่า หรือว่าจะย้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับมีรายงานจากสกายเยอรมนีครับบอกว่าไคล์วอล์คเกอร์ได้เมินสัญญาใหม่จากแมนซิตี้นะมุ่งหน้าจะไปบาเยิร์นอย่างเดียวเลยในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับในรายงานบอกว่าไคล์วอล์คเกอร์แบ็คขวาตัวเก่งของแมนซิตี้ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวอะไรต่างๆกับบาเยิร์นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือแค่รอให้ทั้งสองสโมสรเจรจาเรื่องค่าตัวกันแค่นั้นเองแข้งวัย สามสิบสาม ปีอย่างวอลเกอร์เพิ่งช่วยแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นก็มีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องหลังเหลือสัญญากับแมนซิตี้แค่ปีเดียวนะครับแม้ว่าทางแมนซิตี้อยากจะต่อสัญญาใหม่กับไคล์วอลเกอร์ออกไปอีกหนึ่งปีแต่ทางวอลเกอร์ต้องการจะย้ายออกจากทีมไปมากกว่าซะอย่างนั้นเลยรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าตอนนี้บาเยิร์นเนี่ยสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวอะไรต่างๆกับไคล์วอลเกอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยโดยจะจ่ายค่าเหนื่อยให้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็พร้อมมอบสัญญาให้สองปีแล้วก็มีออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีให้กับไคล์วอลเกอร์แต่ก็ตามครับค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์ที่บาเยิร์นมองว่าน่าจะเพียงพอนั้นยังถูกแมนซิตี้ตอบปฏิเสธกลับมาครับเพราะว่าแมนซิตี้ต้องการค่าตัวไคล์วอลเกอร์ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปและคาดว่าจะมีการเจรจากันอีกครั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับโอ้โห ไคล์วอลเกอร์มีใจให้กับบาเยิร์นแบบเต็มคาราเบลเลยว่าเปล่านะครับอือโอ้ต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงครับไม่น่าจะต่อสัญญาใหม่กับแมนซิตี้หรือเปล่าแล้วก็ย้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกอะไรประมาณนั้นทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของไคล์วอลเกอร์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม